ค่ะ ตอนนี้ก็
เป็นเหยื่อ
สั่งอาหารมาแล้วนะคะ
หรือเปล่า
ค่ะมีอะไรจะอวยพรน้องมิ้นบ้าง
เหยื่อดูยังไง
ก
คะ
ดูไม่เป็น
็อยากจะบอกว่า
มิ้นกินเบียร์เหรอ
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ
ค่ะ ก็ขอให้มิ้นมีความสุขนะคะ หาแฟนได้โดยไวนะคะ
อยากจะบอกว่ารักเพื่อน
ค่ะ
เหยื่อไม่มีแน่
คนนี้มากๆเลยค่ะ ก็ และจะรักตลอดไปค่ะ
ค่ะอ่า เดี๋ยวให้ต้ออวยพรให้เพื่อนมิ้นนะคะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก
อ่าถ่ายรูปค่ะ
ก็ขอให้เพื่อนมิ้นมีความสุขนะจ๊ะ
มามา อ่ะ
แล้วก็
หนึ่งสองสาม
คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็มีแฟนเร็วๆนะ
อาฟ้าค่ะอวยพรให้น้องมิ้นหน่อยค่ะ
ขอให้มิ้นมีความสุขมาก ๆ นะคะ ขอให้สวยไวสวยคืนนะคะร่ำรวยเงินทองซะ
ค่ะอาเจ้าภาพเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยมิ้นถ่ายรูปตอนกูสวย
ก็วันนี้มีความสุขมากค่ะ ครั้งแรก
<laughs>
ออกเดท <laughs> ในรอบปี
ค่ะ อุ๊ยตายแล้วโดนแอบถ่ายค่ะ
นะคะ
ถ่ายไหม
ถ่ายค่ะ
คลิปนี้ส่งด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
อามินถ่ายให้ไหม
เดี๋ยว ไปดูกันนะคะ ก็คือ
อันนี้พี่น้อง
น้ำเกิน
ก็วันนี้มาอยู่ที่ร้านเลยคะ รีแลกซ์ใช่ไหมคะ
รีแลกรีแลกบางแสนค่ะ
รีแลกซ์ สาขาบางแสนค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
เอาใหม่นะคะ
อยากให้ดูรอบๆบรรยากาศดีมากค่ะ
เนี่ยหน้า ไม่บรรยากาศเนี้ยหน้าเยิ้มแน่นอนอ่ะ
เนี่ยค่ะ
สิ่งนี้บอกเป้งเลยกู
ก็วันนี้ก็กินฟรีค่ะ ก็ชอบมากค่ะ ก็ปกติไม่ค่อยได้กินฟรีอาหารใช่
เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราชอบค่ะ
โอ้ไม่ไหวเลยอะ
ค่ะ ใฝ่ฝันค่ะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไหน ค่ะ มิ้น อ่าไม่มีกูละ
อ่านี่ค่ะ ก็เดี๋ยวกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ